เดี๋ยวนี้มีเคสไหมฉันแก้ทุกวันเธอ ฉันฉีดจนหน้าเหนื่อยดูดูหน้าฉันสิ หน้าเหนื่อยหน้าโทรมไปหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะเคสแก้ฉันเหนื่อยมากนะคะ เธอเวลาเธอเลือกฉีดฟิลเลอร์นะคะ เธอพยายามเลือกฉีดกับแพทย์ที่แบบเก่งๆ มีฝีมือดีๆ มีประสบการณ์นะคะ ไม่งั้นเธอ ถ้าเธอวิ่งหาวิ่งโปรวิ่งตามโปรโมชั่นนะนะ เธอจะต้องเสียเงินมาแก้อีกนะคะ แล้วพอเธอมาหาฉันอะเธอก็บอกว่าเธอหมดตังค์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ เคสนี้เนี่ยนะ เป็นเคสที่เขามีโหนกสูงอยู่แล้วนะคะ ขีดเส้นใต้หนึ่งโหนกสูงอยู่แล้วสองขมับบุ๋มนะคะ แล้วขมับบุ๋มไม่ได้บุ๋มแค่ข้างบน แต่บุ๋มตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้จะมีลักษณะของนูน ยุบ นูนนะคะ แล้วมีอะไรอีก หน้าแก้มแบนนะคะ มีเส้นหน้าแก้มนะ แล้วก็มีเส้นใต้ตาตรงนี้ค่ะ ไปเจอหมอนะคะ จัดโปรนะคะ ไปเจอหมอจัดโปร เจอหมอที่ยังไม่มีประสบการณ์นะคะ เออ เห็นเห็นหน้าโลโล เห็นหน้ายอนยอนเขาจะยกหน้าเขาทำยังไงคะ เขาก็ปักตรงนี้ค่ะ เติมตัวแถวจุดนี้ค่ะ เห็นไหมเนี่ยเขาเติมจุดจุดนี้ แล้วตัวเองน่ะโหนกใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมคะ พอโหนกใหญ่อยู่แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ มันก็โหนกใหญ่ขึ้นกว่าเดิมสิคะ เหมือนเหมือนเอมาลิฟิเซนต์น่ะตรงนั้นน่ะค่ะนะที่แองเจลิน่าโจลี่แสดงนะคะเธอเดี๋ยวจะติดรูปให้ดูนะคะ เนี่ยโหนกก็จะใหญ่ขึ้น กะว่าให้มันดึงขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเออแต่คนไทยอ่ะเธอมันฉีดอย่างนั้นไม่ได้ เธอนะเนี่ยโหนกหนาเป็นแหลมๆขึ้นมาเลยนะคะ เจอฉันต้องมานั่งกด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 นะกดให้มันแบนกดเต็มที่ยังไงก็ยังนูนอยู่เหมือนเดิมโหนกเดิมก็ใหญ่อยู่แล้วนะคะ ใส่เข้าไปใหม่ๆอีกยิ่งนูนเป็นแท่งๆลำๆขึ้นมาเลยค่ะนะ ของคนไทยเวลาจะยกหน้ายกยังไง เสริมเส้นเอ็นใต้ตา เส้นเอ็นหน้าแก้ม เสริมกระดูกแก้มที่มันทรุด ถ้ามีโหนกตรงใหญ่ๆตรงนี้อยู่แล้วอย่าเติมตรงโหนกใหญ่ๆให้เติมบริเวณที่มันยุบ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 มันถึงจะสวยค่ะนะเคสนี้คนไข้หมดตังค์แล้วค่ะ เหลือเงินแค่มาเติมขมับกับฉันสองซีซีนะคะ แล้วอันเดิมพยายามจะฉีดเพื่อยกขมับทำยังไงปักจุดเดียวตรงนี้ค่ะเนี่ยปักจุดเดียวตรงนี้นะ ตรงนี้ก็นูนขึ้นกว่าเดิม มันก็กลายเป็นอะไร นูนยุบนูนโหนกยิ่งเด่น ตรงนี้ยิ่งตรงนี้ยิ่งเด่น ตรงนี้ยิ่งดูยุบมากกว่าเดิมนะคะ ฉันเห็นแล้วฉันเหนื่อยนะคะ ฉันต้องทำยังไง ฉันก็ต้องใช้เข็มแหลม ใช้เข็มทู่ค่ะ ใช้เข็มแหลมเปิดรูตรงใช้เข็มแหลมเปิดรูตรงนี้แล้วใช้เข็มทู่ค่อยๆใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไป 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 ให้มันละมุนนะคะ ฉีดเสร็จคนไข้ถึงเข้าใจค่ะนะ พอฉันฉีดเสร็จคนไข้ถึงเข้าใจค่ะ ว่าการฉีดขมับนะ ให้มันละมุน ให้โหนกมันหาย ให้หน้ามันยกมันเป็นยังไงนะคะ ก็ฉันถามคนไข้ว่าทำไมหมอเขาไม่ฉีดแบบแบบนี้ให้คนไข้ คนไข้บอกว่าหมอเขาว่าตรงนี้มันอันตรายค่ะ ก็เลยต้องปักตรงนี้ปลอดภัยที่สุดแสดงว่ายังไม่เชี่ยวชาญการใช้เข็มทู่นะคะนะทีนี้จะทำเสร็จเกิดอะไรขึ้น หน้าก็ยกขึ้น โหนกแก้มก็เล็กลง ขมับก็จะมีความละมุนต่อเนื่องกันนะคะ ฉันให้ทำตรงนี้เพิ่มนะ จะได้หน้าจะได้ยกสวย หมดตังค์แล้วค่ะ ไม่ได้ทำค่ะ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย